แห่ของบ้านครับคณะเก่าเย้าวัดขมวงเขาครับ ของเย้าน้ำหนาไปก่อนครับ คณะสงฆ์ก็ตี ยางน้ำก้นพระอาจารย์น้ำยางน้ำหนา ถือป้ายครับ รูปภาพรูปภาพ ต่างๆครับของบุญพระเวทครับ เรื่องเล่าของ ที่ไปที่มาของ พระเวสสันดรชาดกพระเวสสันดรชาดกครับ แห่ก็มีครับมีทั้งกล่องเย้ามีทั้งรถแห่ครับ บริการแจกน้ำข้างทางมีแดนเซอร์พร้อมหางเครื่องพร้อม ครบครบครบบัตรขมวงสุดยอดสุดยอด สาวสวยแจกน้ำ คณะกองเย้ากับน้ำก้นรถแห่ไปที่หลังครับ มีคนฟ้อนงามนะแม่เนาะโอ้สุดยอดสุดยอด น้อยก็เล่นครับ ไม่สัตว์ จับจับ เล่นไปเด้อเล่นไปเด้อ ออกตั้งโค้งของหมู่บ้านนะครับ โอ้ชุ่มช่ำชุ่มช่ำโอ้เย็นช่ำเย็นช่ำ สิมีกูบ้างทางทางใบจุ่มดอกไม้จุ่มยังครับน้ำยัง เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังสีเขาใกล้ประตูของวัดแล้วครับ ตอนนี้ก็ขบวนแห่เข้าสีเขาประตูของวัดแล้วครับ เด็กน้อยก็เล่นม้วนกลุ่มเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ขบวนแห่เข้ากับเขาบริเวณวัดเรียบร้อยแล้วครับ อันพาเป็นกระดงไม้ใส่ ตะกร้านี่ครับใส่ จม สวยค่ะสวย
สวยค่ะ สวย
เอาดอกไม้ใส่ขันกระยองครับ สี่สี่จุดครับในสองจุดครับ ทั้งปลาทั้งชาวบ้านมันก็เอาดอกไม้ใส่ขันกระยองครับ ทั้งหมดมีสี่จุดครับ อันนี้คือจุดสุดท้ายนะครับ สุดท้ายคือต่อไปก็เป็นการ แห่เสร็จพิธีครับ